สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinครับผมก่อนอื่นนะครับครูโด่งขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมและที่สำคัญเข้ามาทักทายพูดคุยกัน บางครั้งอาจจะตอบช้าไปนิดนึงก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าครูโด่งก็มีงานประจำทำเหมือนกัน ครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญที่ครูโด่งเพิ่งได้มานะครับ4เหรียญในราคา600 บาทนะครับ แต่ว่ารวมค่าจัดส่งนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับทดลองดูนะครับเผื่อจะมีเหรียญประเภทนี้อยู่ในมือนะครับเพราะว่าเหรียญประเภทนี้เมื่อมีอยู่ในมือแล้วบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีมูลค่าเกินหน้าเหรียญนะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับคือเหรียญ25สตางค์หรือว่าเหรียญ1สลึงนะครับปี 2541 แต่ว่าหลักๆคงจะไม่พูดถึงรายละเอียดกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็อธิบายแล้วก็พูดคุยกันไปค่อนข้างเยอะแล้ว วันนี้ครูโด่งจะมา ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญปี 2541 เนี่ย ลักษณะแบบนี้ก็จะมีมูลค่านะครับ นี่คือเหรียญที่เกิดจากการปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อนนะครับ ทั้ง4เหรียญนี้นะครับเป็นปี 2541 ทั้งหมดเลย ก็เนื่องจากว่ามีการปั๊มจำนวนหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ จึงทำให้มีโอกาสผิดพลาด เดี๋ยวครูโด่งจะพยายามซูมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างเล็ก เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ นี่ ปี 2541 นะครับจะเห็นว่า ทั้งหมดจะมีลักษณะของการปั๊มซ้อนปั๊มเคลื่อนนะครับ ดูเลข5เลข4ก็จะมีการปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อน ด้านหัวหรือว่าด้านก้อยก็จะมีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เหรียญประเภทนี้ก็จะทำให้มีราคานะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยหน่อยก็จะทำให้มีมูลค่าสูงขึ้นด้วย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองดูนะครับถ้าเกิดมีการเก็บสะสมเหรียญเอาไว้ถ้าเหรียญลักษณะนี้ถือว่าเป็นเหรียญมีราคานะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ Error Coin นี่ครูโด่งก็เพิ่งได้มาเหมือนกันในราคา600 บาทสำหรับ4เหรียญนะครับ ก็รวมค่าส่งด้วย ก็เป็นคนเก็บสะสมนะฮะถ้าเกิดเหรียญผิดปกติก็เก็บเอาไว้ส่วนอันนี้ก็ จะปั๊มลงบนเลข5เห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะถูกปั๊ม เคลื่อนออกมากลายเป็นเหรียญ2ขอบ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ไหมครับ ครับผมวันนี้แบ่งปันให้เพื่อนๆชมแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้มีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ